สวัสดีค่ะเพื่อนๆชีวิตติตินอินเดรมนีวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ประเทศสเปนกันค่ะนี่คือภาพบนทางด่วนนะคะเพื่อนๆที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูมิประเทศของประเทศสเปนทางตอนใต้ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเมืองเมืองหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศสเปนค่ะชื่อว่าเมืองการานดาค่ะการานดานะคะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ติดกับเทือกเขาและตั้งอยู่ที่จุดบรรจบของแม่น้ําทั้ง4ี่นะคะเพื<ๆ>่อนๆเมืองแห่งนี้จึงเป็นเมืองจุดยุทธศาสตรสําคัญมาตั้งแต่ครั้งโบราณน,นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคย เป็นเมืองที่รุ่งเรืองสมัยโรมันนะคะแต่ความรุ่งเรืองของารานาดาเริ่มต้นในยุคของยุคกลางค่ะหลังจากที่กองทัพมุสลิมพิชิตสเปนได้สำเร็จในช่วงศตวรรษที่8ค่ะผู้ปกครองมุสลิมนะคะหรือที่เรียกว่าชาวมัวนะคะเพื่อนๆได้สร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นเพราะว่ามีทำเลที่ดีที่สูงแล้วก็เป็นรอบเป็นป้อมปราการทางธรรมชาติได้ด้วยค่ะ เช่นเดียวกับแม่น้ำทั้ง4นะคะที่นำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้เมืองรานาดานะคะจึงถือกำเนิดนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและกลายเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดหนึ่งในอาณาจักรของมุสลิมอย่างรวดเร็วค่ะไม่รอช้านะคะเพื่อนเราเข้าไปชมในเมืองรานาดากันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะถึงในตัวเมืองแล้วนะคะเราก็หาที่จอดรถนะคะเราก็เดินเที่ยวในตัวเมืองกันค่ะ กรานดานะคะมีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรมยุคกลางค่ะทำให้ในตัวเมืองนะคะน่าเดินเที่ยวมากๆเลยค่ะตึกรามอาคารบ้านช่องนะคะมีความสวยงามมากๆเลยค่ะสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองกรานดานะคะมีมากมายหลายแห่งเลยค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้เราจะพาไปที่ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ ลักษณะอาคารบ้านเรือนของประเทศสเปนนะคะก็จะแตกต่างกับอาคารบ้านเรือนของประเทศยุโรปประเทศอื่นๆนะคะซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวของประเทศสเปนค่ะจุดนี้นะคะจะเป็นตลาดเก่าที่เคยขายเครื่องเทศแล้วก็ผ้าไหมามาตั้งแต่สมัยชาวมัวเลยนะคะเพื่อนๆเป็นตลาดที่เก่าแก่มากๆค่ะ ใชในตัวเมืองเองนะคะก็ไม่ได้เป็นพื้นราบนะคะเพื่อนๆลักษณะภูมิประเทศก็เป็นภูเขาค่ะบางแห่งก็จะอยู่ที่สูงบางแห่งก็จะอยู่ที่ต่ํานะคะซึ่งบางครั้งเราก็ต้องเดินเหนื่อยเหมือนกันคะ่ะเพื่อนๆน,นกว่าจะถึงจุดที่เราอยากไปถึงนะคะการได้ท่องเที่ยวแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ แปลกแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเห็นมานะคะเพื่อนๆเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะคะและเมื่อได้อ่านประวัติความเป็นมานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเข้าใจถึงสถานที่แล้วก็สิ่งที่ได้พบได้เห็นนะคะเพื่อนๆทาให้การท่องเที่ยวสนุกมากขึ้นคะ่ะและนี่คือตัวอาคารของศาลาว่าการของเมืองเมืองนี้นะคะ ต่ละว่าการเมืองารานาดาค่ะเดินชมเมืองมาเรื่อยๆนะคะเราก็มาเจอมหาวิหารการานาดาค่ะหรือที่เรียกว่ามหาวิหารอวตารนะคะเพื่อนๆเป็นโบสถ์คาทอลิกค่ะซึ่งอยู่ในเมืองการานาดาเมืองหลวงของจังหวัดที่มีชื่อเดียวกันนะคะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะใช้เวลาก่อสร้างถึง181ปีทีเดียวค่ะและสร้างขึ้นบนสถานที่ที่เคยเป็นมัสยิดหลวงเมื่อครั้งที่ชาวมุสลิมยังปกครองเมืองนะคะส่วนศิลปะที่ใช้สร้างมหาวิหารแห่งนี้นะคะก็คือศิลปะแบบสเปนิชเรเนซองส์ค่ะและถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของศิลปะแขนงนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เนื่องจากมหาวิหารนะคะใช้เวลาสร้างนานเกือบ200ปีนะคะเพื่อนๆ่ทำให้มีศิลปะรูปแบบอื่นอย่างเช่นบาร็อกปรากฏให้เห็นด้วยเช่นกันค่ะด้านในมหาวิหารนะคะมีเสาขนาดใหญ่โตเรียงรายกันไปนะคะเช่นเดียวกับรูปปั้นและภาพเขียนที่สวยงามค่ะช่วยเสริมสร้างความอลังการให้กับสถานที่นะคะถ้าคุณชอบการชมมหาวิหารแล้ว มหาวิหารแห่งนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะดูความสวยงามอลังการนะคะเพื่อนๆ ต่อจากมหาวิหารอันใหญ่โตอลังการนะคะเราก็ขับรถเข้าอโตบานหรือว่าทางด่วนนะคะเพื่อนๆไปยังพระราชวังอีกแห่งหนึ่งค่ะซึ่งมีความสำคัญกับประเทศสเปนแล้วก็การานดาเป็นอย่างมากค่ะพระราชวังแห่งนี้ชื่อว่าพระราชวังอันฮัมบราค่ะ ในบรรดาสิ่งก่อสร้างทั้งหมดของเมืองารานาดานะคะพระราชวังอันฮัมราเป็นประจักษ์ปยานที่สำคัญที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของยุคมุสลิมที่ปกครองได้ดีที่สุดค่ะเนื่องจากพระราชวังอยู่บนที่สูงนะคะอยู่บนภูเขาทำให้เรามองเห็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆของประเทศสเปนทางตอนใต้ได้อย่างดีค่ะ ภายในบริเวณนะคะก็จะมีการจัดสวนแล้วก็มีดอกไม้สวยๆให้ได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆพระราชวังอันฮัมราแห่งนี้นะคะถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญที่สุดของศิลปะอิสลามสไตล์มัวค่ะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในยุโรปนะคะและก็เป็นมรดกโลกด้วยค่ะนี่คือความมิติสวยงามนะคะ ของพระราชวังสไตล์มัวค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นพระราชวังฤด,ดูร้อนของจัก,กรพรรดิสเปนด้วยนะคะจะมองวิวทิวทัศน์หรือว่ามองพระราชวังนะคะก็สวยงามไปทั้งหมดเลยค่ะและนี่ก็คืออาณาเขตของพระราชวังเช่นกันค่ะมีน้ำพุนะคะมีสวนที่สวยงามค่ะเพื่อนเเป็นสไตล์เก่าแก่ของมัวเลยนะคะและในปี1984นะคะ พระราชวังแห่งนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ ในเขตพระราชวังนะคะก็มีพื้นที่กว้างใหญ่มากนะคะแต่ก็มีต้นไม้ร่มไม้ชายขานะคะเพื่อนๆถ้าไปหน้าร้อนนะคะแนะนําให้พกน้ําดื่มขึ้นไปเยอะๆนะคะเพราะว่าด้านบนพระราชวังจะไม่มีร้านขายของะคะ่ะ สวยงามอลังการแล้วก็เก่าแก่สมกับที่เป็นมรดกโลกจริงๆนะคะ เดินชมกันเพล,นเพลินเลยนะคะวันนั้นนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรค่ะแต่ก็พยายามจะถ่ายไม่ให้ติดนะคะ อย่างไรกันบ้างคะสำหรับการท่องเที่ยวภาคใต้ของประเทศสเปนในวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนะคะ mm hmm. ก็รบกวนฝากกดไลค์ hmm. กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปด้วยนะคะแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาคลิปแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปพบกับสิ่งที่สวยงามอีกนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ